และอยากไปสเปนไหมฮะทุกคน
อยากไปครับ
อยากไปมากไหม
มากเลยครับ
เนี่ยถ้าได้ไปสเปนนะฮะไปดูแมตช์เอลคลาซิโกถูกไหมครับผม
ครับผม
จะ รู้สึกยังไงบ้างฮะ
เดี๋ยวเข้าไปสนามก็ตะโกนดังๆครับอ้ายดังๆเลย
ตะโกนดังๆเลยโอ้คิดว่าทุกคนก็ตะโกนดังกันทุกคนอยู่แล้ว
ครับผม
โอ้โหเดี๋ยวพูดถึงแมตช์เอลคลาซิโกมาดีกว่าเคยติดตามมาบ้างไหมฮะ
เคยครับในทีวีครับ
แล้วเป็นยังไงฮะช่วยเล่าบรรยากาศนิดนึงว่า
ก็บรรยากาศมันดีครับ
ครับผม
เล่นกันสนุกดีครับ
เล่นกันสนุก
ใช่
แล้วเราก็เชียร์บาร์ซ่ากันอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะฮะแล้วแล้วบาร์ซ่าเป็นไงฮะ perform ดีไหมตามที่เราคาดหวังไว้ไหม
ก็โชว์ฟอร์มดีครับ แต่แมตช์ที่แล้วนะครับมันพลาด
พลาดนิดนึงพลาดนิดนึงแล้วแมตช์นี้คิดว่าจะเป็นไงฮะที่เราอาจจะได้ไปดูเนี่ย
ครับ ก็คงก็ต้องให้เขาชนะครับ
อ่าอ่ะสมมุติว่าถ้าให้เลือกครับ ว่าได้ไปดูแมตช์เอลคลาซิโกที่สเปนกับได้เป็นเงินก้อนเนี่ยจะเอาอะไร
ไม่ต้องบอกเลยครับ จะไปดูแมตช์นี้ครับ
โอ้โหอยากขนาดนั้นเลย
ครับผม
โอกาสไม่มีง่ายครับ
โอกาสไม่มีง่าย
ๆครับผม
เงินไม่ตายก็หาใหม่ได้ครับ
ใช่
ๆนี่โอเคครับผม
ไปอย่างนี้ครั้งหนึ่งในชีวิตครับ ได้ไประดับโลก
จริงนะ
ครับ
ตื่นเต้นมากแล้วตอนนี้
ตื่นเต้นมาก
โอเค
ชอบดูอยู่แล้วครับ ปกติก็ดูในทีวีอยู่แล้ว ถ้าสองทีมนี้เจอกัน
อ่าฮะ
ครับผม
เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะครับ สู้ๆนะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
วันนี้ต้องต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ช้าง Road to El Clasico ตรงไหนแฟนคลับบาร์ซ่าขอเสียงหน่อยเร็ว
Come round, reach the skies, push your limit, come and
ไหวนะไหวครับผมฟังนะเขาว่าแซวมาเรานี่ไขมันเพียบเลยวิ่งไหววะเน้นยิงเดียวเน้นขาใช่ครับผมงั้นที่ความมั่นใจในลูกทีมของเราขนาดไหนครับ
เรามั่นใจมากค่ะด้วยอายุที่บวกกันยังไงประสบการณ์เราประสบการณ์เราแน่นกว่าเยอะ
No regrets, never give it up. We gotta push things further, live your life times two.
เอาละฮะตอนนี้นะฮะผมก็อยู่กับเหล่าดาราที่มาร่วมแข่งงานช้าง Road to El Clasico นะครับพี่ๆสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับพี่ๆบรรยากาศงานวันนี้ครับผม
เป็นไงพี่เอก
โอ้โหก็วันนี้คนเยอะมากนะมาจัดที่กรุงเทพหน้าเซ็นทรัลเวิลด์
ครับ
ครับผม
เรารู้สึกว่าเป็นแบบ แมตช์ยิ่งใหญ่ เพราะว่าจากการที่ได้ไปทัวร์มาทั่วประเทศหาทีมที่มาชิงที่หนึ่ง
ครับ
แล้วก็ได้สองจังหวัดที่มาชิงกันแล้วแบบเรามาเตะก่อนรู้สึกเป็นไงโหคนแบบบ้าบอลนะ
ใช่ คือจะบอกว่าเกมเกมนี้เนี่ยครับมันมีความหมายต่อทั้งสองทีมเลยนะ เพราะว่าหนึ่งเนี่ยคุณนะถ้าคุณเป็นผู้ชนะเนี่ยคุณไปนู่นเลยสเปน Road to El Clasico จริงๆ ใครจะไม่อยากดูฮะสุดยอดทีมของโลกนะคุณอ่ะไอ้นี่ตัวอะไรฮะ
เพิ่งมา
ไอ้นี่โรนัลโด
เพิ่งมาเพราะว่ายิงไปเยอะแล้วก็
โอ้
ยิงไปเยอะ
คนดูคนดู
ย
นะฮะ
ขอถ่ายรูปเยอะครับผม
คุณคุณยิงไปกี่ลูก
สามเมตรเองฮะ
สามเม็ดเลยเหรอ
แฮตทริกครับ
แฮตทริกนะฮะวันนี้
ทำไม ทำไมคุณชอบโรนัลโด
ผมชอบเพราะว่าเขาดูดูมั่นใจแล้วก็ดูแบบว่า
ครับ
character คนเราถ้าตั้งใจอะไรแล้วพอพอทำไม่ได้มันก็ผิดหวังก็ผิดหวังจริง
อ่า
แล้วพอเวลาทำได้เขาก็เย็นเต็มที่อย่างผมเม็ดแรกมาปุ๊บเม็ดสองไหลแน่เม็ดสามมาเลย
คุณกินบ๊วยหรือเปล่าฮะเม็ดแรกเม็ดสองเม็ดสามเนี่ยฮะ
อยากทราบความรู้สึกที่ได้มาร่วมงานกับช้างวันนี้ครับผม
ก็รู้สึกดีครับจริงๆอยากจะให้เยาวชนเนี่ยมาออกกำลังกายกันเยอะๆนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนอกเหนือจากการออกกำลังกายถ้าคุณเก่งเนี่ยคุณก็มีสิทธิ์ที่จะพัฒนาฝีเท้าไปเล่นไทยพรีเมียร์ลีกได้
ใช่ ดีใจอ่ะที่มันที่เดี๋ยวนี้ฟุตบอลเนี่ยเปิดกว้างมากขึ้น แล้วก็แบบทำให้เยาวชนเนี่ยหันมาชอบฟุตบอลมากขึ้น แบบเปิดกว้างแบบอย่างวันนี้มีการที่ช้างจัดขึ้นมาเป็นการที่คัดฟุตนักเตะ
ครับ
ครับ
จากทั่วประเทศเนี่ย
ครับ
นี่ที่เทียบว่าถือว่าเป็นน้องๆคัดทีมชาติเลยนะ เพราะว่าแทบจะทุกคนทั่วประเทศเนี่ยมารวมกันเพื่องานเนี้ยแล้วแต่คู่ชิงนี่ก็เหมาะสมมากเพราะว่าเก่งเก่งมากๆ
ถูก
ก็ถือเป็นเป็นทางที่ดีเป็นโอกาสที่ดีที่เยาวชนหันมาเล่นฟุตบอล แล้วก็เดินตามความฝันว่าอยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพ
ครับ
ครับ
โอเคครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่ๆทั้งสามคนมากคร
ขอบคุณคัรับขอบคุณครับขอบคุณ
บขอบคุณครับ